โอ้โห
สอนหัวนะให้กระลอกสอนฝากโอ้ถอยมา
เย็ดเค
หัวที่ซ้อนหัวอยู่แล้วล่ะ
โอ้โห
ไม่ไหวจีน
จีนครับจีน
แม่งโคตรหล่ออะ
ครับสวัสดีครับนักกีฬาตกปลา
ปลายังครับปลายังครับขอคนก่อนครับ
ครับทุกท่านนะครับ
ยิ้มนิดก็ได้ครับไม่ใช่ทำหน้าหยี
ก็ ถือโอกาสนะครับวันนี้ก็ตรงกับ วันอาทิตย์ที่
อื้อหือ
ยี่สิบเก้า
ใจเย็นต้อยใจเย็น
นะครับปลายเดือนแล้วนะครับ
เบ็ดหลายตัว รอ
เมื่อวานนี้นะครับหลายๆท่านนะครับก็ได้ชมคลิป
เป็นไงครับเห็นสายปลาแล้วเป็นไงครับ
เราได้ส่งไลน์ส่งเฟซให้ท่านแล้วนะครับเมื่อวานนี้
ดูดูอาจารย์ไม่ได้ดูไซส์ปลาแล้ว
อาจารย์ครับเอาเข้าง่ามขาสิครับคันอะง่ามเลยครับ
นะครับ น้ำหนัก ยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ
เหยียบอันนี้ลื่น ฝาถังพี่
ก็
หานะครับลื่นล้มตรงเนี้ยครับ
มีว่านักกีฬานะครับให้การสนับสนุน
ลอยแล้วพี่ใจเย็นลอยแล้ว
นะครับบ่อปลาหนองขุดหล่มของเรานะครับก็รู้สึกว่าหนาตาขึ้น ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับหลายๆท่านนะครับก็
ดีครับเดี๋ยวทริปหน้ามาใหม่
เชิญชวนเพื่อนๆ
นี่มันต้อยซอยเบี่ยงชัดๆกลับมาแล้วเลิกตกสปิวแล้วค่ะ
พี่น้องนะครับก็ ผิดหวังท่านสมหวังนะครับเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าขึ้นไปหลายตัว
ลอกทีเดียว
นะครับปลาใหญ่ๆทั้งนั้น
ทีเดียวลอกทีเดียวลอก
นะครับ เราก็ยังเห็น
ทีเดียวเพื่อน
โอ้โห
นะครับนักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับไม่ว่า
เตี่ยช่วยยกเตี่ยช่วยยก
เดี๋ยวพี่พี่เกียรดึง
สุภาพบุรุษสุภาพสตรี นะครับเราก็ยัง